ทุกวันนี้นะครับเราสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ฟรีๆโดยการแลกกับการดูโฆษณาใช่ไหมครับเราดู YouTube เราไม่ต้องเสียเงินเราก็แลกกับการดูโฆษณาเราสามารถฟังเพลงผ่านโปรแกรมจุกได้ฟรีโดยที่เราแลกกับการดูโฆษณา คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกานะครับ คุณสามารถได้ทีวีจอใหญ่ขนาด55นิ้วไปใช้ที่บ้านฟรีๆโดยการแลกกับการดูโฆษณา โอ้โหวงการฟรีแลกกับโฆษณาตอนนี้ได้ขยายตัวไปถึงขั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ สุดยอดมากๆผมชอบไอเดียนี้ของข่าวนี้มากๆอ่านเป็นข่าวที่อ่านแล้วตื่นเต้นแล้วชอบจริงๆสุดยอดนะฮะดีใจมากๆอ่ะเริ่มต้นนะไล่เรียง เริ่มต้นจากบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตทีวีก่อนนะฮะชื่อบริษัท Telly แน่นอนไม่คุ้นบ้านเราเพราะเขาไม่เคยมาทำตลาดในบ้านเรานะครับ Telly เป็นผู้ผลิตทีวีเป็นหน้าใหม่ด้วยในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเขามาพร้อมกับโมเดลธุรกิจที่แปลกแหวกแนวมากๆเขาบอกว่าทีวีของ Telly เนี่ยสามารถแจกไม่ต้องขาย แจกให้กับคนเอาไปดูที่บ้านฟรีๆได้เลย เป็นทีวีไซส์ใหญ่ด้วยขนาด55นิ้วความละเอียด 4K โอ้โหภาพสีสันสดใสสวยเลย เอาไปเลยที่บ้านคุณใครอยากได้เอาไปเลยให้ฟรีๆ เสร็จแล้วแลกกับการดูโฆษณา โอ้โห งงนะสิไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนใช่ไหมฮะ หลายคนก็จะบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เอาทีวีเข้ามาฟรีๆจะดูอะไรล่ะวันๆก็คงมีแต่โฆษณาขึ้นมาคงไม่ได้ดูสักทีคงมาขัดขวางการโฆษณาทุกวันนี้เราหนีมาดู YouTube เรามาดูโลกออนไลน์เพราะว่าเรา on demand ได้เราจะได้ไม่ต้องเจอโฆษณาเหมือนในฟรีทีวีสมัยก่อนถูกไหมเราอุตส่าห์หนีมาแล้วอ่ะ <laughs> นี่ถ้าเอาทีวีเข้ามาฟรีๆเนี่ยคงดูโฆษณาตลอดทั้งวันแน่นอน ฟังไอเดียเขาแล้วไปดูรูปทีวีนี่คือทีวีของ Telly ครับ เป็นทีวีขนาด55นิ้วแล้วคุณสังเกตเห็นข้างล่างไหม ด้านล่างมันมีอีกจอหนึ่งนะมันเป็นจอแนวนอนด้านล่าง คุณสามารถดูคอนเทนต์ตามที่คุณต้องการได้เลย โดยที่โฆษณาของเขานะครับที่เขาบังคับให้คุณดูเนี่ยมันจะอยู่ที่จอด้านล่างนี้ ไอเดียดีมากๆคือมันจะไม่รบกวนการดูของเราเลยคุณอยากดูอะไรก็ดูไปแต่โฆษณาเนี่ยมันจะขึ้นตรงจอด้านล่างแทน เขาก็เปิดโฆษณาได้ตลอดทั้งวัน24ชั่วโมงนะฮะผมชอบไอเดียนี้มากพอเห็นรูปนี้นะผมแบบโอ้โห นี่มันป้ายโฆษณาที่เข้าไปอยู่ในบ้านคน ทุกหลังคาเรือนเลยจะแจกกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนเครื่องเราก็จะมีจำนวนป้ายโฆษณาเยอะขนาดนี้นี่คือมีเดียใหม่เลยนะมันเป็น new media มันเป็นสื่อชนิดใหม่ที่สุดยอดแหลมคมของความสร้างสรรค์และครีเอทีฟ มัน win ทุกฝ่าย คนอยากได้ทีวีเอาไปดูหนังดูละคร ได้ไปฟรีๆไม่ต้องเสียเงิน แล้วคุณก็มีป้ายโฆษณาอยู่ข้างล่าง โดยที่คุณไม่ต้องสนใจมันก็ได้ คุณอยากดูอะไรคุณก็ได้ดูอย่างที่อยากดู คนโฆษณาเขาก็โฆษณาแบบตลอดเวลาตามที่เขาอยากโฆษณา win-win ครับ แลกกันแบบ win-win ไม่มีใครเดือดร้อน ไม่มีใครเอาเปรียบใครโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วลองนึกภาพดู ถ้าเป็นบริษัท Telly เนี่ยเขามีป้ายโฆษณานะสมมติเขามีเครื่องแจกออกไปสัก 100,000 เครื่อง เขาสามารถเอา media ตรงนี้ไปขายโฆษณากับสปอนเซอร์อย่างอื่นได้นะครับ ขายโฆษณาให้กับสปอนเซอร์สินค้าต่างๆ บอกว่า มี 100,000 หลังคาเรือน เห็นโฆษณานี้ตลอด 24 ชั่วโมง สุดยอดมากอ่ะ ป้ายบิลบอร์ดที่อยู่ริมถนน เรายังต้องวิ่งผ่านเราถึงจะได้เห็น แต่อันเนี้ยมันอยู่ในบ้านเราเลย <laughs> เราเดินอยู่ในบ้านเนี่ย วันหนึ่งหลายชั่วโมง ยังไงเราก็ได้เห็นป้ายโฆษณาเนี้ยเยอะแยะมากมาย แล้วจะโฆษณาอะไรก็ขายกันเข้าไปใส่กันเข้าไป แถมเขายังทำระบบให้มันเป็น interactive ได้ด้วยนะ อย่างเช่นโฆษณาไก่ KFC เสร็จปุ๊บ เห็นปุ๊บนะ คุณเลื่อนลูกรีโมทคุณนะ เลื่อนลงมาใน KFC แล้วคุณกดปุ๊บสั่งได้ด้วย เป็น e-commerce ได้อีก นอกจากเป็นป้ายโฆษณาแล้วยังเป็น e-commerce ได้นะครับ ซึ่ง ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับทำการค้าทำการขายอยู่ในนี้ได้ เขาตั้งใจเอาไว้นะครับว่า ทีวีตัวนี้นะฮะรุ่นนี้ บริษัท Telly ตั้งใจว่าจะทำแจกนะฮะในปี ภายในปีนี้แหละ ตั้งแต่กลางปีนี้โอ้ใครย้ายบ้านไปอยู่อเมริกาเลยได้ทีวีฟรีหนึ่งเครื่อง <laughs> คุ้มไหมโอ้อุตส่าห์ย้ายบ้านได้แค่ทีวีนะฮะเขาแจกเยอะถึง 500,000 เครื่องครับ เริ่มต้นแจกกลางปีนี้เอาใครมีญาติอยู่สหรัฐอเมริกานะครับ บอกเลยไปรับ Telly เลย แล้วก็มาดูโฆษณาตรงนี้ คือโฆษณาตรงนี้เราไม่ดูก็ได้ไง ใช่ไหมเขาไม่ได้บังคับเราอะ่ะ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะอ้าวทีวียี่ห้อไหนในเมืองไทย เห็นข่าวนี้แล้ว คุณจะรอช้าอยู่ใหญ่ รีบทำเลย คนอยากได้ของฟรี รออยู่เยอะแยะเลย เอาพวกเราโหวตกันหน่อยอยากได้ไหม